สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว G-Shock by G-Zap ครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ G-Shock by G-Zap Channel นะครับ Channel ที่ทำให้เพื่อนๆนั้นได้รู้จัก Casio G-Shock มากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Unboxing Review นะครับ รวมถึงพูดถึงทริคดีๆเกี่ยวกับ Casio G-Shock ครับ วันนี้ผมเอาไอเทมที่ต้องบอกว่าโคตร cool <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ เพื่อนๆเห็นกล่องไหมครับ นี่ใครรู้จักศิลปินคนนี้บ้างต้องติดตามชมเลยนะ ผมยังไม่เฉลยแล้วกันแต่ต้องบอกว่านี่ให้ดูโลโก้ก่อนฮะ อ่าน่าสนใจขึ้นมาหรือยังก็ต้องบอกว่าเป็นการ collaboration อีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยสัญญาไว้ว่า ไอเทมอะไรที่น่าสนใจนะครับ หาดูได้ยากนะครับ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าไปดูตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยเจอนะ จะพยายามหาให้เพื่อนๆดูให้ได้ครับ นี่ฮะมาดูรุ่นนี้กัน เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะครับอ่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเยอะๆเลยให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ ฉะนั้นไม่รอช้าครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมเอาไอเทมอะไรเพื่อนๆชมครับ ไปเลยครับ โอเคครับผมกลับมาฮะเพื่อนๆฮะ อย่างที่ผมได้กริ่นเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะว่าวันนี้ผมเอาไอเทมหนึ่งที่ต้องบอกว่า อือหือโคตร cool นี่ต้องใช้คำนี้เลยใช้คำนี้ได้ไหมออกดู hip hip นิดนึงเลยใช่ไหมครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นการ collaboration ต้องบอกว่าเป็น limited edition ที่เป็นการ collab ที่ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะเป็นการ collab นะครับกับ เขาเรียกว่าแบรนด์สองแบรนด์กับศิลปินชื่อดังอีกหนึ่งคนนะครับมันคืออะไรครับมันคือการ collab ระหว่าง Kid Cudi นะครับ X Bape x G-Shock นะครับผม Kid Cudi คืออะไร Kid Cudi ก็คือนะครับศิลปินคนหนึ่งนะครับที่เป็นแรปเปอร์นะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นแรปเปอร์ของฝั่งอเมริกานั่นเองนะครับนี่นี่ที่เป็นโลโก้ตรงนี้เนี่ยฮะที่เป็นรูปตัวการ์ตูนนี่เป็นตัวแทนเขาเลยผมขึ้นรูปให้ดูนะ นี่คือ Kid Cudi ครับผมนี่เป็นแรปเปอร์ชื่อดังของฝั่งนู้นเลยนะ ต้องบอกว่าเคยขึ้นบิลบอร์ดนะครับอันดับเพลงที่อเมริกาด้วยนะอ่าเพลงของเขาเนี่ยนะครับในอัลบั้มแรกๆนะครับตั้งแต่นู้นเลยช่วงปี สองพันเก้า นู่นเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นศิลปินที่มีผลงานออกมายาวนานนะครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็มาทำ collaboration ร่วมกับแบรนด์ Bape นะครับกับ G-Shock นั่นเองนี่ Moon Man นี่เห็นไหมครับนี่คอนเซปต์กล่องของเขานะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆซีรีส์นี้เนี่ยนะครับ collab ออกมานอกจาก G-Shock แล้วเนี่ยมันมีการทำออกมาเป็นรูปแบบของ Street Fashion เสื้อผ้าด้วยผมขึ้นรูปให้ดูครับนี่ฮะเห็นไหมฮะออกมาในเซตนี้เลยนะครับเสื้อผ้านะครับรวมถึงการ collaboration กับ Kid Cudi เนี่ยนะฮะ นี่กลับมาที่กล่องของเขาครับเห็นฮะลวดลาย camouflage นะครับแล้วก็สื่อถึง Kid Cudi ที่เป็นอย่างดีเลยนะครับเขาเรียกว่าสื่อออกมาเป็นลักษณะของ signature ของ Kid Cudi เลยนะครับรหัสรุ่นของเขาครับมาดูตรงนี้เลยนะครับรหัสรุ่นคือ DW หกเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ C U D I สองศูนย์ นี่นะครับขีดสี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Limited Edition ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวครับผมกล่องสวยงามนะครับมีโลโก้ Bape และก็ชื่อของ Kid Cudi อยู่ตรงนี้ครับมาเปิดดูเลยดีกว่าครับข้างในของเราฮะรู้ที่มาที่ไปของเขาแล้วเรามารู้กันต่อดีกว่าว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างสวยงามขนาดไหนฮะนี่ขออนุญาตนะครับ ขอวางไว้ก่อนนะฮะ นี่เพื่อนๆครับ นี่คือตัวกล่องด้านในของเขาครับก็จะเป็นกล่องกลมแบบนี้นะครับแล้วก็มีลวดลายนะครับแล้วก็มีนี่ Moon Man นะครับนี่สกรีนตรงนี้เลยแล้วก็มีโลโก้ที่เป็นตัวแทนของ Kid Cudi นะฮะนี่ตรงนี้เลยตัวฝานะครับด้านบนก็จะมีเขียนไว้ว่า Kid Cudi ครับนี่ นะครับด้านล่างตรงนี้มีโลโก้ Bape นะครับแล้วก็ชื่อของ Kid Cudi ตัวลายพรางตรงนี้นะครับที่เป็นลาย camouflage นะครับที่เป็นลายของ Bape เนี่ยนะครับก็จะทำคอนเซปต์มานะครับเป็น Kid Cudi เช่นเดียวกันนะฮะนี่เห็นไหมฮะลวดลายสีสันสดใสเลยเพื่อนๆครับ แม่ก็ต้องบอกว่าสวยงามนะเรื่องสีสันนี่ผมยกให้เลยนะครับเรามาดูพระเอกของเราด้านในดีกว่าครับเพื่อนๆครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Exclusive นะครับไม่ได้มีวางขาย นะครับในประเทศอื่นๆนะครับจะวางขายรู้สึกว่าถ้าผม ไม่พลาดเรื่องของข้อมูลนะครับก็จะมีวางขายในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับก็ต้องบอกว่า หรือเป็น Bape Store Bape ใหญ่ๆแหละนะครับนะไม่ได้มีวางขายทั่วๆไปนะครับนี่ขนาดในประเทศไทยเท่าที่รู้มาคือไม่ได้เข้ามาวางจำหน่ายด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับนี่มาดูหน้าตาของเขาครับเพื่อนๆฮะนี่เป็นยังไงบ้างครับนี่คือ Kid Cudi ครับผมนี่ ดูดีไหมครับเพื่อนๆครับดูดีไหมนะครับนี่ ตัวสายนะครับตัวสีสันนี้จัดจ้านจริงๆก็ต้องบอกว่าทำคอนเซปต์ออกมานะครับให้เหมาะกับ Kid Cudi เลยทีเดียวนะครับก็สีเนี่ยนะครับออกเป็นแบบ colorful มากๆเลยทีเดียวครับนะเหมือนกล่องเขาไหมสีโทนชมพูแดงเหลืองเขียวอะไรต่างๆนะฮะนี่มาดูหน้าจอของเขาครับเพื่อนๆฮะ รูปแบบการคอนเซปต์ครับคอนเซปต์ของเขานะฮะออกมานะครับเป็นลักษณะของโทนชัดเจนเลยนะครับที่ลักษณะของธีมของ Kid Cudi นะฮะด้านหน้าจอด้านในมีโลโก้ของ Bape อยู่ด้านในด้วยเห็นไหมครับนี่แล้วก็เป็น plate สีน้ำเงินอ่าเป็น plate สีชมพูออกเข้มๆนะครับแล้วก็กรอบด้านข้างตรงนี้เป็นสีชมพูนะครับอ่าสีชมพูฉ่ำๆเลยนะนะครับปุ่มกดออกจะเป็นออกสีน้ำตาลแดงนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวสายตรงนี้ครับเพื่อนๆฮะสายจะเป็นโทนสีแดงเลยแล้วก็เป็นสีแดงที่เป็นเนื้อสายเงาๆลักษณะเป็น metallic นิดนึงนะครับเพื่อนๆดูฮะ นี่ผมเอียงให้ดูเห็นไหมครับเป็นสีแดงออก texture แบบ metallic นิดนึงนะคล้ายๆแบบลักษณะเหมือนกากเพชรนะฮะแล้วก็ปลายสายตรงนี้นะครับมีสกรีนคำว่า Bape เห็นไหมฮะ นี่แล้วก็โลโก้ Bape นะครับ Kid Cudi ตรงนี้เลยนะครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นสีออกน้ำเงินนะครับแล้วก็ ที่รัดสายจะเป็นสีเหลืองนะครับ ตะขอสีเงินนะครับ ด้านหลังตรงนี้ครับเพื่อนๆฮะเป็นลักษณะโลโก้นะครับของ Bape นะครับอ่าที่ดีไซน์โลโก้ออกมาพิเศษเลยนะครับ เฉพาะตัวนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ A Brushing App นะครับ ซินหนึ่งเก้าเก้าสาม นี่นะครับ ก็สกรีนโลโก้สวยงามนะครับ texture ของสาย texture ของตัวนาฬิกานี่เรียกได้ว่าสีสันมากๆนะครับเพื่อนๆสีสันมากๆ เหมาะกับแพ็กเกจแล้วก็คอนเซปต์ของเขาเลย มาดู detail กันนิดนึงฮะ ตรงหน้าเรือนตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ แน่นอนว่า limited อย่างนี้ก็ต้องมีไฟสวยๆให้เราชมครับ มา นี่เห็นไหมครับ เพื่อนๆนะฮะ ถ้าเห็นจอไม่ชัดตรงนี้ผมอนุญาตขึ้นรูปให้ดูนะฮะ นี่โลโก้จะแบบนี้ฮะ โลโก้เป็นรูปของ Bape นะครับ แล้วก็เป็นรูปโลโก้ของ Kid Cudi ฮะ นี่กล้องไม่จับเซ็นเซอร์โทษทีฮะ ผม อ่า โอเค โอเค นะครับ เป็นโลโก้ของ Bape แล้วก็ Kid Cudi ฮะ เห็นไหมฮะ อ่า เป็นสองโลโก้ด้านในเลย สวยงามเลยทีเดียวครับ นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Limited Edition นะ การใส่โลโก้เข้าไปเวลากดปุ่ม Lighting นะครับ หรือว่ากดปุ่มไฟ แอล อี ดี ด้านในนะครับ ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ย คือเอาจริงๆนะสำหรับแฟน Kid Cudi เนี่ยผมว่าคือแน่นอนแหละนะครับ ควรจะเอาไปเข้าคอลเลกชันเลยนะครับ หรือคนที่ชื่นชอบ G-Shock นะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ใครที่เก็บสะสมอยู่นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Product ที่ออกมาน้อยมากๆทั่วโลกครับ เพราะวางจำหน่ายนะครับ เท่าที่รู้มาก็คือมีแค่สองประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมีจำนวนน้อยมากๆนะครับ วางจำหน่ายนะครับที่ Bape Store ที่ Japan เนี่ยนะครับ ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับโซเอาแล้วนะครับโซเอาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าณตอนนี้ไปหานี่คือไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีน้อยมากๆนะครับ มีน้อยมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากกับนักสะสมครับ <laughs> นะครับ หรือว่าคนที่ชื่นชอบสีโทนประมาณนี้นะนะครับอ่าอยากจะเอาไปใช้งานไปใส่ก็ลองดูครับ นี่คือขนาดหน้าเรือนของเขาครับเพื่อนๆฮะ ผมขึ้นทาบข้อให้ดูแล้วกันครับ เออนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบ คือสีสันเยอะๆนะ หรือว่าชื่นชอบศิลปิน หรือว่าชื่นชอบ Bape เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับสาย street นะครับ ผมต้องบอกว่าก็ไป match กับการแต่งตัวดูนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ทั่วๆไป คนที่ไม่ชื่นชอบสีฉูดฉาดมากนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เออ นะครับ ก็สาย street นะครับ หรือแฟน Kid Cudi หรือแฟน Bape นะครับ ก็น่าจะมีเก็บไว้ในคอลเลกชันเพราะว่าน่าจะเป็น rare item แน่ๆในอนาคตนะครับ พูดได้ง่ายคือหายากแน่ๆ ในอนาคตน่าจะเป็นตัวที่หายากแน่ๆนะครับ สนนราคาของเขาครับ เปิดตัวจริงๆ ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ตัวนี้แต่ว่าเพียง ห้าถึงสิบ นาที หลังจากเปิดตัวคือหายไปจากหน้าเว็บไซต์เลยโซเอาเลยนะครับ ราคาปัจจุบันณตอนนี้เท่าที่ผมเห็นอยู่นะครับ ราคาจะอยู่ที่เกือบเกือบ สองหมื่น บาทนะครับ ราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ จะอยู่ใน range นี้เลยนะครับอ่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ราคาค่อนข้างดีดตัวขึ้นมาพอสมควรนะครับเพื่อนๆฮะ เพราะว่าเนื่องจากจำนวนการผลิตที่จำกัดมากๆ เพราะเป็น Limited Edition นะครับ แล้วก็ผลิตออกมาน้อยมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นก็วันนี้เหมือนผมเอามา Unboxing ก็รีวิวแล้วก็ให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ เผื่อว่าใครติดตามและสนใจศิลปินคนนี้ สนใจแบรนด์ Bape นะครับ หรือว่ากำลังหาข้อมูลเจ้านี้อยู่นะครับ ก็จะได้เอาไว้พิจารณานะครับ แล้วก็เป็น detail ข้อมูลเอาไว้ว่าเราจะไปหานะครับ มันมีbackground ยังไงที่มาแบบไหนราคาประมาณไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมาเพียงเท่านี้เพื่อที่จะให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ ได้ชื่นชมไปพร้อมกันนะครับ กับการ Unboxing และก็รีวิวนะครับ Kid Cudi X Bape X G-Shock และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ G-Shock by G-Zap ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ G-Shock by G-Zap ครับ